กลับมาติดตามรายการ สปอร์ตฟรีสไตล์ กันต่อในช่วงสุดท้ายในช่วงนี้อย่างที่เรียนได้ทราบนะครับเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปดู โลกส่วนตัวอีกโลกหนึ่งของน้องจอยนะครับเมื่อสักครู่ผมเข้าไป survey ก่อนแล้วไม่น่าเชื่อ นะครับว่าน้องจอยเองจะเป็นผู้หญิงที่หวานเหมือนกัน ห้องเรียบร้อยมากนะฮะไม่รู้ว่าเรียบร้อยเฉพาะในวันนี้หรือเปล่า <laughs> นะเดี๋ยวเข้าไปดูเลยแล้วกันนะฮะเชิญเลยฮะเปิดเข้าไปก่อนเลยนะฮะ นี่นะครับ เห็นไหมครับหวานไหมครับท่านผู้ชมดูจากสีของผ้านวม <laughs> อ่ะ ก็จะบอกว่าจัดห้องได้ระเบียบเรียบร้อยมากนะครับใช้เวลานานนะครับก่อนที่พี่จะมาแล้วก็จัดแบบนี้
เมื่อวานค่ะ
<laughs> รู้ว่าพี่จะมาเมื่อวานก็เลยจัดวันนี้เลยนะครับตุ๊กตาเยอะมากอันนี้ซื้อเองหรือว่าอะไรยังไงครับเนี่ย
อันมีคนให้หมดเลยค่ะ
มีคนให้หมดเลยโอ้โห
ค่ะ
อย่าบอกนะว่าเป็นหนุ่มๆ
เปล่าค่ะ
<laughs> คือทำไมเขาถึงให้เราขนาดนี้คือเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นอะไร
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนของพ่อให้ตอนเด็กๆค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ยตอนเด็กๆด้วย
ตัวใหญ่ ตอนนั้นน่าจะตัวใหญ่กว่าหนูค่ะ
โอ้โหตอนเด็กๆนี่คืออุ้มไหวเหรอขนาดที่อุ้มยังไม่ไหวเลย
<laughs> หนักด้วย
หนักนะฮะ กล้องนี่คือสนใจหรือว่าถ่ายเป็นหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง
อ๋อเรียนนิเทศค่ะก็เลยต้องเรียน
อ๋อเรียนนิเทศด้วยนะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยว example หน่อยแล้วกัน
กล้องตอนนี้มันเลนมันพังค่ะต้อง
<laughs> เลนพังใช่ไหม
ใช่ต้องเอาไป
พี่ขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เลนมันไม่โอเค
เลนไม่โอเคนะ
ใช่
เวลาไปต่างประเทศนี่คือใช้กล้องตัวนี้ถ่ายบ่อยไหมฮะ
ไม่ค่อยเอาไปเพราะว่ามันหนัก
อ้าวซะงั้นแหม
ส่วนมากจะถ่ายตอนไปเที่ยว
นะฮะ ตรงฝั่งนู้นก็มีนะครับท่านผู้ชมเป็นคนชอบอ่านนวนิยายด้วย
ตอน มัธยมค่ะติดมาก
ติดมากเลยทำให้ช่วงนั้นคือน้ำหนักขึ้น
ใช่ <laughs>
<laughs> ผลงานว่ายน้ำเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับเอาออกมาเล่มหนึ่งก็แล้วกันเล่มที่เราชื่นชอบที่สุดก็แล้วกัน
อันนี้ค่ะ
นะฮะ อันนี้นะฮะเป็นเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นเกี่ยวกับเด็กเด็กหอค่ะ
โอ้โห
ผู้หญิงกับผู้ชายเป็น
อ่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆหน่อยแล้วกัน
โรงเรียน
เป็นนวนิยายเกี่ยวกับความรักด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะวัยรุ่น
ดูแล้วเนี่ยเหลือเชื่อเหมือนกันว่าจะเป็นคนที่แบบชอบตุ๊กตาขนาดนี้ <laughs> นะดูจากภายนอกแล้ว ถือว่าเหลือเชื่อมากนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะจากกันไปนะน้องจอยเองเขาก็ จะมีการ ทำอาหารโชว์มาฝากแฟนกีฬานะครับไปดูว่าน้องจอยเวลาว่ายน้ำเนี่ยว่ายเก่งแล้วนะครับการทำอาหารจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปอยู่ต่างประเทศบ่อยบางทีไปเก็บตัวที่
คุณหมิง
ประเทศจีน คุณหมิงอาจจะไปนานอาจจะคิดถึงอาหารไทยไม่ทราบว่าไปเก็บตัวต่างประเทศแบบนั้นเนี่ยทำอาหารกินกันเองหรือเปล่า คงไม่มั้ง
ไม่ค่ะ
<laughs> มาละ
<laughs>
<laughs> แต่วันนี้นะครับไฟบังคับของรายการเรานะครับให้น้องจอยเนี่ยทำอาหารโชว์พวกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปห้องครัวเลยก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเวลาที่รอคอยมาถึงแล้วผมก็รู้สึกจะหิวซะด้วยสินะครับเวลาที่น้องจอยจะทำอาหารให้กับพวกเราได้รับประทานกันนะครับน้องจอยเอง ทำอาหารเนี่ยขอคุณแม่มายืนด้านข้างเลยนะฮะ <laughs> ไม่อย่างนั้นคือไม่มีความมั่นใจนะครับวันนี้จะทำอะไรให้แฟนกีฬาได้รับประทานนะครับวันนี้
แกงจืดค่ะ
แกงจืดนะฮะ
ค่ะ
อ่ะเริ่มต้นในการใส่หมูใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราดูน้องจอยทำอาหารเลยก็แล้วกันนะฮะ น้องจอยบอกว่าไม่กล้าทำจริงๆแล้วมันง่ายกว่าว่ายน้ำเยอะเลยนะน้องจอย
หนูว่ามันยากกว่า
นะฮะมาดูกันนะครับว่าฝีมือของเงือกสาวที่เป็นเจ้าของสถิติ ผีเสื้อ 50 เมตรหญิง ผลล่าสุดมันมาจะเป็นยังไงนะครับเชื่อเหลือเกินว่าการทำอาหารน่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กับการว่ายน้ำในรายการนานาชาติเลย นะครับ ถึงขั้นตอนการใส่ผักแล้วนะครับ ผมก็ถามนิดนึงวันนี้ทำไมถึงเลือกทำเมนูนี้ครับผม
เพราะว่าที่บ้านแม่ชอบทำให้กินค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วก็นะฮะเป็นเมนูที่มีแต่ผักนะฮะได้ประโยชน์เยอะได้วิตามินเยอะ
ใช่ค่ะเพราะว่าแม่ชอบกินผัก <laughs> แล้วแม่ก็เป็นคนทำ
ใส่ผักใส่ต้นหอมนะครับมีเห็ดด้วยมีแครอทด้วย นี่แหละครับนักกีฬาส่วนใหญ่แล้วมักจะกินผักเป็นอาหารหลักอยู่แล้วนะฮะเพื่อเป็นการควบคุมน้ำหนักด้วย ใส่เลยนะฮะซีอิ๊วขาวได้รับสัญญาณจากคุณแม่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้สังเกตบริเวณหน้าของน้องจอยเหงื่อเริ่มแตกแล้วนะฮะ <laughs> เหลือเต้าหู้นะครับที่ ต้องรอจน เดือดนิดนึงนะฮะเต้าหู้เราจะใส่ก่อนไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยุ่ย
ปิดรอไว้ก่อน
ปิดรอไปก่อนนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะก็จะใส่เต้าหู้นะครับเต้าหู้ไข่ ต้องใส่แบบละเมียดละไมมากนะครับนะ ต้องใส่ทีหลังนะครับสำหรับเต้าหู้ใส่ก่อนเดี๋ยวมันจะยุ่ยนะฮะ เอาละครับ อีกไม่กี่อึดใจนะครับผมจะได้ชิมฝีมือของน้องจอยแล้วนะครับ ปิดฝาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ตักใส่ชามหน่อยก็แล้วกัน
ได้ค่ะ
นี่นะฮะไม่แน่นะครับหลังจากวันนี้ไปน้องจอยเองเวลาไปใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเวลาไปแข่งเอเชียนเกมอาจจะทำให้กับนักกีฬาได้รับประทานกันในหมู่บ้านนักกีฬาก็เป็นไปได้ แม่ทีมงานช่างภาพของเราที่กำลังถ่ายณเวลานี้เนี่ยดูแล้วก็หิวพอสมควรเหมือนกันผมขออนุญาตนะฮะแล้วผม ขอหมูชิ้นหนึ่งด้วยนะฮะ แม่เห็นแก่กินมากเลยผม <laughs> เป่าก่อนนะครับท่านผู้ชมครับไม่งั้นร้อน อร่อยเหมือนกันนะฮะเนี่ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ครับไม่เค็มจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่จืดจนเกินไปนะครับถือว่ารสชาติกำลัง พอดีเลยทีเดียวนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ขอบคุณมากที่ให้โอกาสกับรายการของเราแล้วก็มาทำอาหารให้กับเราแม้ว่าการทำอาหารจะตื่นเต้นสักนิดหนึ่งก็ตามนะครับเอาละครับเวลาของรายการสปอร์ตฟรีสไตล์ในสัปดาห์นี้หมดลงแล้วนะครับผม Tirapat Na Lampang แล้วก็น้องจอยเจนจิราศรีสอาดนักว่ายน้ำทีมชาติไทยขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ